ทุกสิ่งอย่างอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเหรียญไม่ว่าจะเป็นหินไม่ว่าจะเป็นน้ำคุณเชื่อไหมทุกอย่างอะมีองค์ประกอบของพลังงานหินเหล็กทุกอย่างมีพลังงานหมดเลยแต่ถ้าของที่มีพลังงานแล้วไม่ถูกใส่พลังงานมันก็คือสิ่งของคุณฟังดีๆนะนี่คือครูได้วิชานี้มา เมื่อไหร่ที่หินที่คุณสมมตินะคะคุณมีหินตั้งอยู่หน้าบ้านหนึ่งก้อนฟังดีๆนะหินก้อนใหญ่ๆอะค่ะ สมมติวันนี้คุณมีหินก้อนใหญ่ตั้งอยู่หน้าบ้านหนึ่งก้อน คุณก็เห็นมันทุกวันคุณก็ไปนั่งถ่ายรูปบ้างเอาของไปวางบ้างคุณก็เดินผ่านเฉยๆบ้างอะไรบ้างไม่ได้รู้สึกอะไรกับหินเลยรู้แค่ว่าสวยดิตั้งหน้าบ้านสวยดิ แต่พอมาวันหนึ่งที่มีซินแสมาที่บ้าน แล้วซินแสบอกว่าเฮ้ย นี่คือหินพลังงานเงินนี่คือหินพลังงานเรียกทรัพย์ดูดทรัพย์โอ้โหถ้าคุณทำแบบนี้แบบนี้นะพลังงานนี้จะแผ่ไปไพศาลคุณจะดูดเงินโอ้บ้านนี้จะเต็มไปด้วยเงินทองบ้านนี้จะแบบดูดเงินได้บ้านนี้จะมีเงินหลั่งไหลมหาศาลไม่ต้องถามว่ามาจากทางไหนคุณคิดว่าไง คุณคิดว่าใจคุณจะเป็นไง เมื่อคุณใส่พลังงานอะไรเข้าไปทุกคนสิ่งนั้นจะปรากฏทันที ตอนที่คุณมองเขาว่าเป็นหินเขาไม่ได้ดูดอะไรให้คุณเลยจริงไหมเขาก็คือหินที่ตั้งโดเดมาเป็นปี5 ปี10 ปี แต่พอมีซินแสคนนึงเดินเข้าบ้านแล้วบอกว่าหินนี้เป็นหินพลังงานดูดเงินเป็นหินดูดทรัพย์พลังงานดีมากเนี่ยแค่ผมเดินผ่านนะพลังงานแตะตัวผมเลยโอ้โหขนลุกขนพองสยองเกล้าเงินจะมาทุกทิศทางเลยนะคุณต้องดูแลให้ดีคุณนะต้องทำแบบนี้นะจุดธูป9 ดอกนะคุณแล้วให้เขาเรียกเงินเรียกทองแล้วทุกเช้านะคุณต้องเอามือมาลูบเขานะลูบเข้าบ้านนะลูบลูบลูบแล้วก็พูดว่าเงินไหลมาเทมาทุกทิศทางฉันมีเงินพันล้านหมื่นล้านแบบนี้ง่ายสบายสบายบ้านฉันดูดทรัพย์บ้านฉันมีเงินมากมายมหาศาล คุณฟังนะคะ คุณใส่พลังงานให้กับหินทันทีเลย หินก้อนนั้นจะเกิดพลังงานอย่างน่ามหัศจรรย์เพราะทุกสิ่งบนโลกใบนี้มีพลังงานทุกคนฟังไว้คุณใส่พลังงานอะไรเป็นพลังงานอันนั้น เมื่อไหร่ที่คุณใส่พลังงานไปกับสิ่งไหน ถ้าเราใส่พลังงานอะไรเข้าไปทุกคน ยิ่งถ้ามีคนมา support ความเชื่ออย่างสมมติครูบอกคุณต้องมีความเชื่อขึ้นมาหน่อยนึงเพราะคุณเห็นผลลัพธ์จากครูทำไมคุณถึงเชื่อซินแส ทำไมคุณถึงเชื่อครูบาอาจารย์ทำไมคุณถึงเชื่อโค้ชครูเพราะอะไรคุณไปถามจิตตัวเองเดี๋ยวนี้เลยว่าเพราะอะไรเพราะหนึ่งคุณเห็นในผลลัพธ์ ความศรัทธาคุณเห็นในความ ปิติในตัวของคุณอย่างคุณเชื่อครูเนี่ยคุณจะเห็นจากผลลัพธ์เลย โอ้โหเคยเป็นหนี้30 ล้านทุกวันนี้เนี่ยอย่าให้พูด พูดเยอะไม่ได้เจ็บคอ ทุกคนคะแต่คุณยังทำตัวง่ายเหมือนเดิมทำตัวเข้าถึงง่ายกินข้าวกับน้ำพริกทำตัวเหมือนชาวบ้านธรรมดาปกติ คุณเป็นแบบนี้คุณถึงได้รับจริงไหมคะง่ายๆสบายๆมีความสุขในสิ่งที่เรามีแล้วเป็นเขาก็เพิ่มพูนแต่เมื่อไหร่ที่เรา ยากอ่ะมันยากอ่ะมันต้องยากอ่ะมันจะไม่ได้ทุกคนเข้าใจใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นทุกคนจำไว้ให้ดี ทำไมคุณถึงเชื่อว่าน้ำหอมของคุณจะทำให้คนรวยได้เยอะมาก หนึ่งมันเกิดจากความเชื่อของตัวเองและศรัทธาในสิ่งที่ตัวเองทำมาอย่างน้อยๆเราเป็นคนที่สร้างความดีมีศีลเราคิดแบบนี้แล้วเราก็อยากสร้างคนเราอยากให้ผู้คนรวยได้จริงเราอยากให้คนใช้ตอบโจทย์ชีวิตจริงๆไม่ใช่แบบขายเขาแล้วผ่านขายเขาแล้วครูถึงบอกว่าฟังไว้สำหรับคนที่ซื้อน้ำหอมไปอย่าซื้อแล้วทิ้งขว้าง ซื้อแล้วมาดูผลลัพธ์ นี่ยังเล่าผลลัพธ์ยังไม่หมดเลยนะทุกคนซื้อไปแล้วให้ไปจับผลลัพธ์ค่ะ น้ำหอมของครูใช้ได้1 ถึง 3 เดือนแล้วแต่เลยแต้มเยอะๆๆๆทั่วตัวก็ใช้ได้เดือนเดียวแต้มแค่จุดสำคัญ2จุดก็ใช้ได้ประมาณ3เดือน ในระหว่างที่คุณใช้3เดือน คุณฟังไว้ค่ะ มีคาถาให้นะคะใช้แล้วให้คอยดู ว่าเงิน คุณ จะเข้าคุณจะได้ค่าน้ำหอมคืนภายใน ไม่นานค่ะมาจากไหนไม่ต้องถามหาจำไว้นะคะเงินมาจากไหนไม่ต้องถาม แต่ถ้าคุณได้ให้คุณจดผลลัพธ์ไปเลยว่าในขณะที่คุณใช้น้ำหอมขวดนี้จนหมดขวดคุณได้เงินมาจากทางไหนบ้าง คุณได้เงินอะไรบ้าง จำไว้ นี่คือสิ่งที่ครูอยากให้คุณไปท้าพิสูจน์กับตัวเองไม่ต้องมาท้าพิสูจน์กับครูเพราะคุณทำทุกวัน คุณเชื่อไหมครูแค่เชื่อแค่ทำคุณดูเอาเองนะว่าข่าวดีครูมาขนาดไหนรัวขนาดไหน